สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวรวมประจำวันที่ 7 เดือนพฤศจิกายนปี 2681 เราจะพาทุกท่านติดตามประเด็นร้อนในประเทศและต่างประเทศที่ทั่วโลกกำลังจับตามอง 5 หัวข้อข่าวสำคัญวันนี้ ครบ100 วันการเสียชีวิตของสิบเอกอมรินทร์ผาสุขวิญญาณนักรบที่ยังไม่กลับบ้าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ยืนยันไม่ได้ห้ามจัดงานทวงคืนปราสาทตาควาย เหตุระเบิดใหญ่กลางมหานครนิวยอร์กสัญญาณแห่งยุคใหม่ภายใต้ผู้นำซอฮารานมาดานี แรปเปอร์ชื่อดัง 50 เซนประกาศหนีออกจากนิวยอร์ก หลังชัยชนะของผู้นำสายซ้าย วุฒิสมาชิกสหรัฐอเมริกาจับมือรัฐบาลทรัมป์เพื่อเปิดทางงบประมาณและลดอำนาจฝ่ายซ้าย เริ่มกันที่ประเทศไทย จากงานรำลึกนักรบผู้พลีชีพเพื่อแผ่นดินถึงกระแสเรียกร้องทวงคืนปราสาทตาควายที่ยังสะเทือนใจคนทั้งชาติครบ100 วันสิบเอกอมรินทร์ผาสุขวิญญาณนักรบยังไม่กลับบ้านครบ100 วันการจากไปของสิบเอกอมรินทร์ผาสุขบรรยากาศที่บ้านเกิดเต็มไปด้วยความอาลัยจากครอบครัวและเพื่อนทหารร่วมหน่วยเสียงสวดมนต์ดังแผ่วเบาในศาลาหมู่บ้านผู้คนร่วมทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับนักรบหนุ่มผู้เสียสละชีวิตเพื่อแผ่นดินไทยสิบเอกอมรินทร์อายุ 28 ปีเป็นหัวหน้าชุดยิงหมู่ปืนเล็กที่ 3 กองร้อยทหารราบที่ 233 เสียชีวิตจากเหตุปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่อำเภอกับเชิงจังหวัดสุรินทร์ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเพื่อนทหารหลายคนบอกว่ายังคงเห็นเขาเดินลาดตระเวนรอบฐานเหมือนเดิมบางคนเล่าว่าได้ยินเสียงพูดคุยในยามดึกเหมือนตอนเข้าเวร คุณแม่อรชร อายุ 53 ปีเล่าว่าหลังพิธีเชิญดวงวิญญาณลูกชายกลับบ้านเธอไม่เคยรู้สึกเลยว่าลูกได้กลับมาจริงๆแม้จะเรียกอยู่หน้าศาลเจ้าหน้าที่และวางดอกมะลิทุกวัน หัวใจของแม่ยังรู้สึกว่าลูกชายยังอยู่ที่เดิมยังทำหน้าที่ปกป้องผืนแผ่นดินไทยเหมือนเดิมเพื่อนร่วมรุ่นบอกว่าสิบเอกอมรินทร์เป็นคนเข้มแข็ง อดทน และรักชาติอย่างสุดหัวใจ แม้จะจากไปแล้วแต่ความทรงจำยังอยู่กับทุกคนคำพูดสุดท้ายที่เขาฝากไว้ก่อนปฏิบัติภารกิจคือขอให้เพื่อนทุกคนดูแลกันและอย่าทิ้งหน้าที่ หลายคนเชื่อว่าดวงวิญญาณของเขายังวนเวียนเฝ้าฐานเพราะความห่วงใยในหน้าที่และเพื่อนร่วมรบ ในวันที่ 15 ธันวาคมนี้ครอบครัวจะจัดพิธีทำบุญใหญ่อีกครั้งตามประเพณีอีสานเพื่ออุทิศบุญกุศลส่งให้ดวงวิญญาณของลูกชายไปสู่สุคติ แม่อรชรกล่าวทั้งน้ำตาว่า ลูกชายของเธอไม่เพียงเป็นลูกของแม่คนเดียว แต่เป็นลูกของแผ่นดินไทย ทุกตารางนิ้ว ผู้บังคับบัญชากองพระนทหารราบที่ 23 ได้เดินทางมาร่วมงานและยกย่องการเสียสละของสิบเอกอมรินทร์ ว่าเป็นแบบอย่างของทหารผู้กล้า ที่ยอมละชีวิตเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ ค่ำคืนนั้นลมเย็นพัดผ่านธงไตรรงค์ที่หน้าบ้าน เปลวเทียนไหว สะท้อนเงารูปถ่ายของนักรบหนุ่ม ทุกสายตาจับจ้องภาพนั้นด้วยความภาคภูมิใจและเศร้าในเวลาเดียวกัน 100 วันแห่งการจากลา แต่หัวใจของคนไทยยังจดจำชื่อของสิบเอกอมรินทร์ผาสุขไว้ไม่ลืม รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ยันไม่ได้ห้ามจัดงานทวงคืนปราสาทตาควาย เพียงขอให้อยู่นอกเขตอัยการศึก กระแสข่าวการยกเลิกกิจกรรมทวงคืนปราสาทตาควายในจังหวัดสุรินทร์ทำให้ประชาชนจำนวนมากเกิดความสับสน และตั้งคำถามว่าใครเป็นผู้สั่งห้าม ล่าสุดรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นายประภาศรีจันทรเวียง ซึ่ง รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดได้ออกมาชี้แจงอย่างชัดเจนว่า จังหวัดไม่ได้มีคำสั่งห้ามจัดกิจกรรมดังกล่าว ท่านรองผู้ว่าระบุว่า พื้นที่อำเภอกาบเชิง เป็นเขตประกาศกฎอัยการศึก ตามกฎหมายไม่สามารถจัดการชุมนุมหรือกิจกรรมในสถานที่ราชการ โรงเรียน โรงพยาบาล หรือสถานสาธารณะได้ ทางจังหวัดจึงได้แจ้งให้นายอำเภอประสานกับกลุ่มผู้จัด เพื่อให้หาสถานที่จัดงานที่เหมาะสม และอยู่นอกเขตอัยการศึก โดยสามารถใช้พื้นที่เอกชนได้ หากได้รับความยินยอมจากเจ้าของพื้นที่ รองผู้ว่าย้ำหลายครั้งว่า ไม่ได้ห้ามจัดงาน เพียงแต่ขอให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยของผู้ร่วมกิจกรรมและเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ แต่เมื่อคำชี้แจงถูกส่งต่อผ่านหลายหน่วยงาน จึงเกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าจังหวัดสั่งห้ามจัดงานทั้งหมด กลุ่มผู้จัดงานซึ่งนำโดยหมอปลาและคุณอ้อ ตัดสินใจยกเลิกกิจกรรมที่จะจัดในวันที่ 8 พฤศจิกายน โดยให้เหตุผลว่าไม่สามารถฝ่าคำสั่งอ้อมจากหลายอำเภอได้ ชาวบ้านที่ตั้งใจเดินทางมาร่วมงานจำนวนมาก ต่างรู้สึกเสียดายและตั้งคำถามว่าทำไมงานประเพณีอย่างลอยกระทงยังจัดได้ แต่กิจกรรมแสดงพลังเพื่อชาติกลับถูกสก คุณป้าปราณีอายุ 61 ปี ชาวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า ปราสาทตาควายเป็นของไทยเต็ม 100% อย่าให้กระแสทวงคืนเงียบหายไป เพราะหากคนไทยไม่พูดถึงเรื่องนี้อาจถูกลืมเลือนตลอดกาลขณะเดียวกัน อดีตผู้ใหญ่บ้านแนงมุดในอำเภอกาบเชิง เรียกร้องให้ภาครัฐเปิดพื้นที่ให้ประชาชนได้แสดงความเห็นอย่างสงบ เพื่อยืนยันสิทธิในแผ่นดินไทยโดยไม่ละเมิดกฎหมาย เขากล่าวว่าเสียงของประชาชนคือพลังสำคัญในการปกป้องอธิปไตย บรรยากาศในพื้นที่ยังคงมีความเคลื่อนไหวของกลุ่มประชาชนบางส่วน ที่รวมตัวกันในสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อสานต่อแนวคิดทวงคืนปราสาทตาควาย แม้งานภาคสนามจะถูกยกเลิกไปแล้ว แต่เสียงของผู้คนในพื้นที่ยังไม่เงียบ พวกเขายืนยันจะรักษาความสงบ และยังคงรักชาติไม่เสื่อมคลาย วิญญาณอมรินทร์กับความทรงจำของแผ่นดิน เรื่องราวของสิบเอกอมรินทร์ผาสุข ไม่ใช่เพียงข่าวการจากไปของทหารหนุ่ม แต่มันคือภาพสะท้อนของหัวใจนักรบไทยที่ผูกพันกับหน้าที่จนวันสุดท้าย เสียงของเพื่อนร่วมหน่วยที่บอกว่ายังเห็นเขาเดินเข้าเวรคือสัญลักษณ์ของความศรัทธาในคำว่าหน้าที่และคำว่าชาติ ในวัฒนธรรมอีสาน ความเชื่อเรื่องวิญญาณ ผู้พิทักษ์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ผู้คนเชื่อว่าผู้เสียชีวิตจากการปกป้องแผ่นดินจะไม่จากไปไหน แต่จะคอยดูแลคนที่ยังมีชีวิตอยู่ เช่นเดียวกับสิบเอกอมรินทร์ที่เพื่อนร่วมฐานยังรู้สึกถึงการเฝ้าระวังของเขา ภาพของแม่ที่ยืนรอหน้าศาลและเรียกลูกกลับบ้านทำให้สังคมตระหนักว่า ความรักชาติของคนไทยไม่ได้เกิดจากคำสั่ง แต่มันเกิดจากความผูกพันที่สืบต่อกันมา การรำลึกถึงนักรบผู้กล้าเช่นนี้ คือเครื่องเตือนใจว่าผืนดินไทยถูกปกป้องด้วยเลือดและศรัทธา ปราสาทตาควาย เส้นบางระหว่างกฎหมายกับหัวใจประชาชน กรณีการยกเลิกกิจกรรมทวงคืนปราสาทตาควาย สะท้อนความละเอียดอ่อนระหว่างอำนาจรัฐกับความรู้สึกของประชาชน ฝ่ายรัฐยืนยันว่าการจัดงานในเขตอัยการศึกต้องได้รับอนุญาตตามกฎหมาย แต่สำหรับชาวบ้านในพื้นที่ ปราสาทตาควายไม่ใช่เพียงโบราณสถาน แต่เป็นสัญลักษณ์ของศักดิศรีและความเป็นเจ้าของผืนแผ่นดินไทย การประกาศให้ย้ายสถานที่จัดกิจกรรมออกนอกเขตอัยการศึก อาจเป็นเพียงการปฏิบัติตามระเบียบเพื่อป้องกันความขัดแย้ง แต่ในทางจิตใจกลับถูกตีความว่าเป็นการปิดกั้นเสียงของประชาชน เสียงเรียกร้องที่เริ่มจากความภาคภูมิใจในชาติ กลับกลายเป็นความน้อยใจและไม่เข้าใจในเจตนาของผู้มีอำนาจ สิ่งที่เกิดขึ้นแสดงให้เห็นว่าการสื่อสารระหว่างภาครัฐกับประชาชนยังมีช่องว่าง เมื่อคำสั่งผ่านหลายระดับชั้น จนกลายเป็นความเข้าใจผิด ประอาเตาชาชนบางส่วนรู้สึกว่าความตั้งใจดีถูกปฏิเสธ ในขณะที่เจ้าหน้าที่เชื่อว่าตนเองกำลังทำตามกฎหมายเพื่อความสงบเรียบร้อย เหตุการณ์นี้จึงไม่ควรถูกมองว่าเป็นความขัดแย้ง แต่ควรเป็นบทเรียนในการบริหารความรู้สึกของประชาชน เพราะในที่สุดแล้วความมั่นคงของชาติจะเกิดขึ้นได้ ต่อเมื่อกฎหมายและหัวใจของคนในแผ่นดินเดินไปด้วยกัน เสียงจากชายแดน กับพลังสมานฉันท์ของคนไทย สองเหตุการณ์จากจังหวัดสุรินทร์เผยให้เห็นพลังลึกของความรักชาติที่ยังคงอยู่ในหัวใจคนไทย จากแม่ที่ยังเรียกลูกกลับบ้าน ถึงชาวบ้านที่ยืนยันสิทธิ์ในปราสาทตาควาย ทั้งสองเรื่องสะท้อนรากง่าของคำว่าผืนแผ่นดินไทย แม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปี ชายแดนภาคอีสานยังคงเป็นพื้นที่แห่งความทรงจำและศรัทธา คนที่อยู่แนวหน้า ไม่เพียงรักษาชายแดน แต่ยังรักษาความรู้สึกของความเป็นไทยที่สืบต่อจากบรรพบุรุษ เมื่อความเชื่อของประชาชนพบกับข้อจำกัดของกฎหมาย ความเข้าใจอาจสั่นคลอน แต่ไม่จำเป็นต้องกลายเป็นความแตกแยก สิ่งที่ประเทศไทยต้องการคือพื้นที่ตรงกลาง ที่ทุกฝ่ายสามารถพูดคุยด้วยเหตุผลและความเคารพ การให้เกียรติผู้เสียสละ และเปิดโอกาสให้ประชาชนได้แสดงพลังอย่างสงบ คือหนทางสร้างสมานฉันท์อย่างแท้จริง เพราะชาติไม่ได้ยืนอยู่บนความโกรธ แต่ยืนอยู่บนความเข้าใจและความร่วมมือของทุกคน นิวยอร์กระเบิดใหญ่กลางเมือง สัญญาณยุคใหม่ใต้การนำซอฮาราน มาดานี มหานครนิวยอร์กเกิดเหตุระเบิดใหญ่กลางย่านบรอนซ์เพียงหนึ่งวันหลังจากนายซอฮาราน มาดานี นักการเมือง สายซ้ายสุด ขั้ว ชนะการเลือกตั้งนายกเทศมนตรี ท่ามกลางเสียงคัดค้านทั่วประเทศ เหตุการณ์ครั้งนี้สร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนจำนวนมาก แรงระเบิดดังขึ้นในช่วงหัวค่ำขณะที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงกำลังเข้าควบคุมเพลิงไหม้ ควันไฟลอยพวยพุ่งขึ้นเหนืออาคารที่อยู่อาศัย เสียงระเบิดทำให้หน้าต่างบ้านเรือนใกล้เคียงแตกกระจาย มีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอย่างน้อย 6 นายได้รับบาดเจ็บ และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล หน่วยงานความปลอดภัยออกประกาศเตือนประชาชนให้อยู่ห่างพื้นที่เกิดเหตุ ตำรวจนิวยอร์กระบุว่าเบื้องต้นยังไม่พบหลักฐานของการก่อการร้าย แต่หลายฝ่ายเชื่อว่าเหตุการณ์นี้สะท้อนถึงความไม่มั่นคง ภายใต้การบริหารชุดใหม่ เนื่องจากเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้า นายมาดานีได้ประกาศตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจทั้งหมดเป็นผู้หญิง โดยให้เหตุผลว่าต้องการส่งเสริมความเท่าเทียมทางเพศ แต่รายชื่อที่เปิดเผยกลับเป็นบุคคลใกล้ชิดฝ่ายการเมืองเดิมของพรคเดโมแครตทำให้ถูกมองว่าเป็นการรื้อฟื้นเครือข่ายอำนาจเก่ากลับเข้าสู่สารกลางเมือง นักวิเคราะห์การเมืองชี้ว่า การแต่งตั้งดังกล่าวอาจเป็นจุดเริ่มต้นของนโยบายสังคมนิยมแบบใหม่ ที่จะเน้น การควบคุมตลาดและเพิ่มภาษีในภาคธุรกิจ ขณะที่ประชาชนบางส่วนแสดงความกังวลว่า มหานครนิวยอร์กอาจเดินซ้ำรอยซานฟรานซิสโก ซึ่งกำลังเผชิญปัญหาอาชญากรรมและเศรษฐกิจซบเซา หลังเหตุระเบิด นายมาดานีได้แถลงขอให้ประชาชนมีสติและเชื่อมั่นในเจ้าหน้าที่ แต่คำพูดของเขาไม่สามารถลดความวิตกในสังคมได้ บรรยากาศในเมืองยังคงตึงเครียด ร้านค้าหลายแห่งปิดทำการก่อนเวลาเพื่อความปลอดภัย ประชาชนจำนวนมากโพสต์ข้อความในสื่อสังคมออนไลน์ว่า เมืองที่ไม่เคยหลับกำลังเผชิญกับคืนที่มืดมนที่สุดในรอบหลายปี นิวยอร์กเคยเป็นสัญลักษณ์แห่งเสรีภาพและโอกาส แต่วันนี้เสียงระเบิดที่บรอนซ์อาจเป็นสัญญาณเตือน ว่าความมั่นคงและความเชื่อมั่นของผู้คนกำลังสั่นคลอน และนี่คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนพาเยใต้การนำของซอราน มาดานี 50 เซนประกาศหนีออกจากนิวยอร์กหลังชัยชนะของผู้นำสายซ้าย หลังการชนะเลือกตั้งของนายซอฮราน มาดานี นายกเทศมนตรีคนใหม่ของมหานครนิวยอร์ก บรรยากาศในเมืองใหญ่ของสหรัฐอเมริกาเริ่มปั่นป่วนอย่างเห็นได้ชัด หนึ่งในเสียงสะท้อนที่ดังที่สุด คือแรปเปอร์ชื่อดังระดับโลก 50 เซน ที่ประกาศจะย้ายออกจากนิวยอร์กทันที 50 เซนโพสต์ข้อความผ่านสื่อสังคมออนไลน์ว่า เมืองนี้ได้สิ้นสุดลงแล้ว เขากล่าวว่าภายใต้การบริหารของผู้นำสายซ้าย นิวยอร์กกำลังเปลี่ยนจากศูนย์กลางแห่งโอกาส กลายเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยภาษีสูงและความไม่ปลอดภัย แรปเปอร์รายนี้ระบุว่าการเพิ่มภาษีและการลดงบประมาณตำรวจของรัฐบาลใหม่ จะทำให้ประชาชนชั้นกลางและนักลงทุนหนีออกจากเมือง เขาย้ำว่าการบริหารประเทศต้องสร้างแรงจูงใจ ไม่ใช่สร้างภาระ และถ้าเมืองยังดำเนินนโยบายแบบนี้ต่อไป ผู้คนจะหมดศรัทธาในรัฐบาลท้องถิ่นอย่างแน่นอน ก่อนหน้านี้ 50 เซนเคยออกมาวิพากษ์วิจารณ์นายมาดานีหลายครั้ง โดยระบุว่านโยบายสายซ้ายกำลังทำลายเศรษฐกิจเมืองใหญ่ของอเมริกา เขายังเคยเสนอเงินจำนวน 250,000 ดอลลาร์สหรัฐ เพื่อให้นายมาดานีลาออกจากตำแหน่ง เพราะไม่เห็นด้วยกับแนวทางการเมืองที่เน้นการควบคุมตลาดและเก็บภาษีเพิ่ม หลังการประกาศย้ายถิ่นฐาน 50 เซนได้ลงทุนในรัฐลุยเซียนา สร้างโครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์และสตูดิโอเพลงใหม่ เขาโพสต์ภาพหลุมศพจำลองที่มีข้อความว่า Drip New York สื่อถึงการสิ้นสุดยุคทองของมหานครที่เขาเคยรัก นักวิเคราะห์มองว่าการตัดสินใจของศิลปินระดับโลกเช่นนี้ สะท้อนความไม่พอใจของกลุ่มคนทำงานและนักธุรกิจที่รู้สึกว่าถูกเพิกเฉยจากรัฐบาลใหม่ หลายฝ่ายคาดว่าเหตุการณ์นี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการอพยพครั้งใหญ่ จากเมืองที่เคยเป็นหัวใจของเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกา สื่อท้องถิ่นรายงานว่า จำนวนผู้ย้ายถิ่นจากนิวยอร์กมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง โดยเฉพาะในกลุ่มผู้มีรายได้สูง และภาคธุรกิจสร้างสรรค์ ความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งนี้ อาจทำให้มหานครนิวยอร์กต้องงเผชิญวิกฤตสลัดทาครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ วุฒิสมาชิกสหรัฐอเมริกาจับมือรัฐบาลทรัมป์เปิดทางงบประมาณและลดอำนาจฝ่ายซ้าย กรุงวอชิงตันดีซีกำลังสั่นสะเทือนจากการเคลื่อนไหวของกลุ่มวุฒิสมาชิกสหรัฐอเมริกา ที่ประกาศจับมือกับรัฐบาลของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เพื่อยุติการปิดทำการของรัฐบาลกลางที่ยืดเยื้อมานานกว่า1 เดือน แหล่งข่าวจากรัฐสภาเปิดเผยว่า วุฒิสมาชิกสายกลางของพรรคเดโมแครตหลายคน ได้ร่วมประชุมลับกับคณะทำงานของรัฐบาลทรัมป์เพื่อจัดทำข้อตกลงงบประมาณระยะสั้น และเปิดทางให้รัฐบาลกลับมาทำงานได้อีกครั้ง รายชื่อที่ถูกเปิดเผยได้แก่วุฒิสมาชิกเจน ชาฮีน จากรัฐนิวแฮมเชียร์ แกรี่ ปีเตอร์ส จากรัฐมิชิแกน และแมรี่ แฮสซัน จากรัฐเดียวกัน ทั้งหมดเป็นกลุ่มนักการเมืองที่มีจุดยืนสายกลาง และเริ่มไม่พอใจกับการบริหารของผู้นำฝ่ายซ้ายในวุฒิสภา นักวิเคราะห์ทางการเมืองระบุว่า หากกลุ่มนี้สามารถรวบรวมเสียงสนับสนุนได้ถึง 60 เสียง พรรครีพับลิกันจะสามารถผ่านร่างงบประมาณได้ โดยไม่ต้องพึ่งผู้นำฝ่ายค้าน ซึ่งหมายความว่าฝ่ายซ้ายในพรรคเดโมแครตจะสูญเสียอำนาจต่อรองโดยตรง ข้อตกลงใหม่นี้จะมุ่งเน้นการจัดสรรงบประมาณ เพื่อเปิดหน่วยงานรัฐบาล และฟื้นฟูเศรษฐกิจภายในประเทศที่ชะงักมานาน หลายฝ่ายมองว่านี่คือสัญญาณของการฟื้นคืนความร่วมมือค่าโมภารักหลังจากหลายปีที่การเมืองอเมริกาเต็มไปด้วยความขัดแย้งรุนแรง โฆษการัฐบาลทรัมป์ออกแถลงการว่า การเปิดรัฐบาลครั้งนี้เป็นชัยชนะของประชาชน ไม่ใช่ของพลการเมืองใด พร้อมย้ำว่ารัฐบาลจะยังคงเดินหน้าเจรจากับทุกฝ่าย เพื่อสร้างเสถียรภาพให้ประเทศกลับมาอย่างยั่งยืน สื่ออเมริกันหลายสำนักรายงานตรงกันว่า ความเคลื่อนไหวของกลุ่มวุฒิสมาชิกสายกลาง เป็นสัญญาณชัดเจนว่าพรรคเดโมแครตกำลังเผชิญแรงกดดันจากภายใน เพราะสมาชิกจำนวนหนึ่งไม่ต้องการเดินตามแนวทางของผู้นำฝ่ายซ้ายอีกต่อไป เหตุการณ์นี้ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในสมการทางการเมืองของสหรัฐอเมริกา และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่การประนีประนอมกลับมามีบทบาทอีกครั้ง โลกกำลังเปลี่ยนทิศทาง สถานการณ์ในสหรัฐอเมริกากำลังสะท้อนภาพความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลก เหตุระเบิดในมหานครนิวยอร์กหลังการขึ้นสู่อำนาจของนายซอฮาราน มาดานีทำให้หลายฝ่ายตระหนักว่าความมั่นคงทางสังคมไม่สามารถแยกออกจากความมั่นคงทางการเมืองได้ เมื่อผู้นำชุดใหม่เข้ามาพร้อมแนวนโยบายสุดขั้วความไม่แน่นอนจึงเกิดขึ้นทันทีในทุกระดับของเมืองที่เคยสงบ นักวิเคราะห์มองว่ามาดานีไม่ได้เป็นเพียงนายกเทศมนตรีคนหนึ่ง แต่ เป็นสัญลักษณ์ของกระแสการเมืองแบบใหม่ ที่เน้นการแบ่งปันทรัพยากรและควบคุมตลาดมากกว่าสร้างเสรีภาพทางเศรษฐกิจ แนวคิดนี้อาจดูมีเจตนาดี แต่ผลกระทบในระยะยาวคือการลดแรงจูงใจของภาคธุรกิจ และบั่นทอนความมั่นใจของนักลงทุนทั่วโลก มหานครที่เคยเป็นศูนย์กลางการเงิน อาจกลายเป็นพื้นที่ทดลองนโยบายทางสังคม ซึ่งเสี่ยงต่อการสูญเสียความได้เปรียบด้านเศรษฐกิจอย่างถาวร ในขณะเดียวกันเนี่ยการตัดสินใจของแรปเปอร์ชื่อดัง 50 เซนที่ประกาศย้ายออกจากนิวยอร์กหลังชัยชนะของฝ่ายซ้าย ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องส่วนบุคคล แต่มันสะท้อนความรู้สึกของประชาชนชั้นกลาง และกลุ่มผู้สร้างงาน ที่รู้สึกว่ารัฐบาลกำลังสร้างภาระ แทนที่จะมอบโอกาส เสียงของศิลปินและนักธุรกิจ จึงกลายเป็นตัวแทนของความไม่พอใจในระดับรากหญ้า และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการอพยพทางเศรษฐกิจครั้งใหม่ เมื่อคนทำงานและนักลงทุนเริ่มย้ายถิ่นฐานไปยังเมืองที่มีเสรีภาพมากกว่า ขณะเดียวกันกรุงวอชิงตัน ดีซีกำลังเผชิญการสั่นสะเทือนทางการเมืองที่ลึกซึ้งไม่แพ้กัน การที่วุฒิสมาชิกสายกลางของพรรคเดโมแครตจับมือกับรัฐบาลของนายโดนัลด์ ทรัมป์เพื่อเปิดทางงบประมาณและยุติการปิดทำการของรัฐบาล คือสัญญาณว่าการเมืองอเมริกา เริ่มเปลี่ยนสมดุล ฝ่ายกลางกำลังกลับมามีอิทธิพลอีกครั้ง หลังถูกกลบด้วยเสียงสุดโต่งมานานหลายปี นี่อาจเป็นการฟื้นคืนแนวคิดการเมืองแบบประนีประนอม ซึ่งเคยทำให้อเมริกาเติบโตในอดีต เหตุการณ์ทั้ง 3 เรื่องจึงเชื่อมโยงกันในภาพใหญ่ของโลก เมื่อเมืองหลวงทางเศรษฐกิจต้องรับมือกับความไม่แน่นอน เมืองหลวงทางวัฒนธรรมต้องเผชิญการเปลี่ยนแปลงของค่านิยม และเมืองหลวงทางการเมืองต้องหาทางประคับประคองเสถียรภาพ ทั้งหมดนี้เนี่ยชี้ให้เห็นว่า โลกกำลังเข้าสู่ช่วงปรับสมดุลครั้งใหม่ เส้นแบ่งระหว่างเสรีภาพกับความมั่นคงกำลังถูกทดสอบอีกครั้งสำหรับประชาคมโลก เหตุการณ์ในสหรัฐอเมริกาไม่ได้เป็นเพียงปัญหาภายในประเทศ แต่มันมีผลต่อเศรษฐกิจและความมั่นคงทั่วโลก เมื่ออเมริกาเปลี่ยนทิศโลกทั้งใบย่อมต้องเปลี่ยนตาม และในยุคที่ทุกสิ่งเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง เสถียรภาพของประเทศหนึ่งอาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสั่นไหวไปทั่วโลก วันนี้เรานำเสนอข่าวสำคัญจากทั้งในประเทศและต่างประเทศ เริ่มจากเรื่องราวของนักรบไทยผู้เสียสละสิบเอกอมรินทร์ ผาสุข ที่ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนไทยทั้งชาติ ต่อด้วยประเด็นร้อนจากจังหวัดสุรินทร์เมื่อรองผู้ว่าราชการจังหวัดยืนยันว่าไม่ได้ห้ามจัดกิจกรรมทวงคืนปราสาทตาควาย เพียงขอให้อยู่นอกเขตอัยการศึกเพื่อความปลอดภัยของประชาชน ส่วนเวทีโลก มหานคร นิวยอร์กกำลังสั่นสะเทือน หลังเกิดเหตุระเบิดใหญ่และการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองภายใต้ผู้นำคนใหม่ ขณะที่แรปเปอร์ชื่อดัง 50 เซนประกาศหนีออกจากเมือง สะท้อนความไม่มั่นใจของภาคประชาชนต่อแนวนโยบายฝ่ายซ้าย และที่กรุงวอชิงตันดีซีกลุ่มวุฒิสมาชิกสายกลางของพรรคเดโมแครตได้จับมือกับรัฐบาลของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์เพื่อเปิดทางงบประมาณและยุติภาวะชะงักงันของประเทศ ทุกข่าวในวันนี้มีสิ่งหนึ่งที่เชื่อมโยงกัน คือคำว่าความรับผิดชอบและความกล้า ไม่ว่าจะเป็นนักรบที่ยอมเสียสละเพื่อแผ่นดิน หรือประชาชนที่กล้าแสดงออกเพื่อสิทธิ์ของตนเอง รวมถึงนักการเมืองที่กล้าเดินออกจากเส้นทางสุดเข่าเพื่อหาทางสายกลางให้ประเทศกลับมามีเสถียรภาพในโลกที่กำลังเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว ความมั่นคงไม่ได้อยู่ที่อำนาจหรือเงินตรา แต่เกิดจากความเข้าใจและความร่วมมือของผู้คน เมื่อทุกฝ่ายเรียนรู้ที่จะฟังกัน ทั้งสังคมก็จะเดินไปข้างหน้าโดยอย่างสงบและมั่นคง เราขอย้ำอีกครั้งถึงสาระสำคัญของ 5 ข่าววันนี้ 1. การรำลึกครบ100 วันสิบเอกอมรินทร์ ผาสุข 2. รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ชี้แจงกรณีปราสาทตาควาย 3. เหตุระเบิดใหญ่กลางมหานครนิวยอร์ก 4. แรปเปอร์ 50 เซนประกาศย้ายออกจากเมือง 5. วุฒิสมาชิกสหรัฐอเมริกาจับมือรัฐบาลทรัมป์เพื่อเปิดประเทศ สาระสำคัญที่อยากฝากไว้ในวันนี้คือ ความจริงใจและความกล้า คือพลังเดียวที่สามารถปกป้องบ้านเกิดได้ เพราะชาติจะมั่นคงได้ เมื่อคนของชาติไม่ยอมแพ้ต่อความกลัว ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ กดแชร์เพื่อให้ข่าวนี้ส่งต่อไปถึงคนไทยทั่วประเทศ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสำคัญในวันพรุ่งนี้